โอ้เป็นวันที่
โอ้โห
ฟ้าสดใสแจ่มกระจ่างแล้วก็เป็นบรรยากาศของผู้คนที่มาพักผ่อนตากอากาศ
ใช่
อากาศ
ก็คือตรงนี้เป็นเมืองที่ชื่อว่า
ซีมิโอเน่
ใช่
ครับ
เป็น
ค่ะ
ผม
เมืองตากอากาศเล็กๆของอิตาลี
ใช่ครับ ครับ
อยู่ใกล้ๆกับเวโรนานะคะ
ครับแต่ว่าที่เราคิดว่าตากอากาศเราไม่จะคิดว่าฮ่าเราอยู่ริมทะเล
อืม
ไม่ใช่
อ่า
อันนี้เป็นเลคเป็นทะเลสาบ
เป็นทะเลสาบ
ครับผม
เป็นน้ำจืด
ครับ
ซึ่งน้ำมาจาก
เทือกเขาเอลฟ์ครับผม
เป็นธารน้ำแข็งที่ละลายลงมา
น้ำแข็งละลายแล้วก็
ค่ะ
ก่อให้เกิด
มันบรรยากาศมันจะดูคล้ายทะเลเพราะมันเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ทะเลสาบกาด้า เราอยู่ตรงก้นข้างล่างนี้นะ
ครับ ครับ
ข้อดีของเขาคือว่านอกจากมีทะเลสาบน้ำจืดแล้วมันมีแหล่งที่เรียกว่า ออนเซ็นและญี่ปุ่นเรียกออนเซ็น
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ของเขาเรียกสปา
ไหนตรงไหน
ครับ
เดี๋ยว น้องๆ
ครับ
ค่ะพี่ดู
แกไม่เคยได้ยินเขาบอกเวลาลงเรือเนี่ยอย่ายืนโยกเยกโยกเยกเดี๋ยวมันตก
พี่ตอนนี้
จะยืนทำไม
นี่
รู้สึกว่านุ่นอยู่ในแบบว่าใกล้กับ3ประเทศอะค่ะ
ใช่
หาอะไรสามประเทศจริงป่ะเนี่ย
ฮะ
จริงค่ะพี่ดูเห็นตรงนู้นไหมสูงๆทางนู้นประเทศ
ภูเขาใหญ่ๆนู่น
ครับ
อะไรคะคุณเวีย
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
เหรอ
ครับติดกับสวิตเซอร์แลนด์ฝั่งนี้ส่วนฝั่งขวานู้นที่เห็นนู้นไกลๆเนี่ย
นั่นน่ะ อีกฝั่งหนึ่ง
ภูเขาลูกขวา
ค่ะ
ออสเตรีย
อ๋อ
นี่
นี่อะไรฮะพี่ดู
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ
อันนี้ไงโบราณสถานแน่ๆ
สร้างโบราณอ๋อพี่ดูเมื่อกี้ที่คนเรือบอกว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นบ้านของกวี
จริงๆ ก็คือ เขาก็มีศิลปะและวิทยาการที่สูงมากเพราะฉะนั้นผมเดาว่าเขาต้องมีสุดยอดกวีอยู่สุดยอดกวีที่ได้ชุบเลี้ยงจากจักรพรรดิก็ต้องได้รับ
อะไรอย่างนั้น
ค่าตอบแทน ขั้นเทพ เวีย
ครับ
ได้ข่าวว่าแกไปเรียนปริญญาโทอ่ะ
ใช่ครับ
นี่จบหรือยังคะ
เดี๋ยวที่ร้านก่อนนะคุณเนี่ยเล่นละครต่อเนื่องมาตลอดใช่ไหมมีผลงานต่อเนื่องแต่
จบแล้ว
10 ปี
คุณให้แบบว่า ทีละเรื่องหรือว่าทีละสองหรือทีละสามหรือทีละไง
ทีละเรื่องบ้างทีละสองเรื่องบ้าง
แล้วแต่จังหวะเวลา
แล้วแต่จังหวะเวลาที่ช่องเขาจะให้
อืม
แล้วปริญญาโทมาจากอะไร
ปริญญาโทมาจากการที่ ผมเรียนอยู่ที่สถาบันกันตนา
ค่ะ
ทำไมถึงอยากไปเรียน
เขาก็เพิ่งเปิดหลักสูต
เขาบอกว่ามันมี หลักสูตรนี้
นี่คือเป็นปีแรกของปริญญาโทเลย
รใหม่ เป็นปีแรกของปริญญาโทของสถาบันกันตนาคณะศิลปกรรมผลิตสื่อ
เอาผลิตสื่อค่ะ
เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจสื่อบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเขามองว่า ถ้าอย่างน้อยเวียมีความรู้ที่มันเกี่ยวกับเบื้องหลังบ้างเกี่ยวกับการบริหาร
ครับ
คนบริหารงานหรือว่าที่เป็นเกี่ยวกับบันเทิงเนี่ย
ดีครับมันยากนะ
มันก็น่าจะดีใช่เพราะมันยากมาก
ยาก
เพราะโอกาสต่อไปในอนาคตอาจจะเป็นผู้จัดก็ได้หรืออาจจะทำเป็นผู้ผลิตรายการก็ได้
ก็เลย เป็นไปได้ ครับก็เลยเรียนไว้
เราก็เรียนไว้ดีเพิ่งรู้ด้วย
ค่ะ
ดี
ว่ามีหลักสูตรนี้
ครับเพิ่งเปิดจบแล้วใช่ฮะ
จบแล้ว แล้วก็เป็นเจ้าของไก่ทอดแล้วอะไรอีกร้านมอเตอร์ไซค์
ร้านมอเตอร์ไซค์
แล้วมีทำอะไรอีกคะ
อะไรอีก
ก็มีร้านอาหารที่รับทัวร์จีน
จีนมา
จากประเทศจีนเข้ามามากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันทำรายได้ดีแล้วก็
อืม
ใช้เวลาในการเปิดแค่เที่ยงถึงบ่ายสาม
แค่นี้เองเหรอ
อ๋อเพราะอะไรทำไมทำหลายอย่างที่มันแตกต่างกันมากเลยอ่ะ
ก็ปิดสนุกดีพี่ มันจะเริ่มอย่างแรกคือชอบก่อน
อ๋อ
สองคือเอาตัวรอด
เอา
เออ
นะ
ทำไงมันไม่เจ๊ง
ใช่ปรับไปเรื่อย
ให้มันดีขึ้น
ให้มันดีก็มัน
ก็คือการจัดการแก้เนาะระบบการจัดการที่ดี
ใช่ฮะ ไอ้ร้านพวกนี้แหละทำให้เราเก่ง
อ่า
ทำยังไงเอาตัวรอดไป
ฟังยังไงมันก็เหมือนกำลังสร้างรังอ่ะนุ่น
เนี่ย นกน้อยสร้างรังแต่พอตัวตอนนี้
ถ้านกตัวไหนเนี่ยมันเริ่มขยันไปหากิ่งไม้มาสานสานสาน
มันใช่เลยอ่ะ
มันใช่แล้วล่ะ
แล้วตอนนี้เวียเล่นละครเรื่องอะไรอยู่นะคะ
คือเรื่องมรสุมสวาท
มรสุมอะไร
โอ้โห
สว่าง
มรสุมสวาท
สวัสดีนี่ดูเป็นดราม่ามากเลยนะ
แค่ชื่ออะ แค่ชื่อก็แบบ
โอ้โหเอ็กเหมือนติดเลทเลย
อืม
มันต้องมีแก้ผ้าตบจูบอะ อยู่นั้นน่ะ
เนี่ยฟองเนี่ย
ฟองเหรอ มันอุ่นไหม
อุ่นน่าจะเดี๋ยวเราเอามือใหญ่นะ
จับไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
น้ำนี้เขาไม่ให้เล่นใช่ไหม
ตอนนี้เราไม่ได้มาเลี้ยงปลาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรากำลังมาดูว่าน้ำร้อนมันผุดขึ้นมา
เหมือนน้ำนี้เขาไม่ให้เล่นน่ะ
จากใต้ดินใต้แผ่นดินเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็เอา
อืม นี่ไง
อ๋อ
ไปใช้งานโดยฝังท่อไปรับน้ำร้อน ฝังท่อลงไปแล้วส่งไปที่รีสอร์ท เพื่อให้คนไปใช้สปาใช้แช่ตัว เนี่ยถ้าพี่เกิดในอิตาลีนะป่านนี้เนี่ยบ้านพี่แล้ว
ค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไหนตรงที่สูงๆ
อย่างนั้นเลย
นั่นบ้านเหรอเนี่ย
เหรอคะ
ก็คือเหมือนบ้านแหละเป็นป้อมปราการของครอบครัว
หอคอย
ครับ
ชื่อสกาลินีคาสเซิล เป็นนามสกุลที่มีชื่อเสียงของเมืองเวโรนาที่เรามา
เห็นว่าอายุแบบ700 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีความเก่าแก่ประมาณ700 ปี
ตระกูลนี้
ตระกูลนี้ครับ แล้วก็เป็นปราสาทที่
ยิ่งใหญ่ ตลอดอ่ะ
ทั้งหมดเนี่ย สร้างอยู่บนน้ำนะในสมัยนั้น ตอนนี้ปัจจุบันนี้ปราสาทนี้ก็เหมือนอีกหลาย ๆ ที่ในโลกก็คือกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ เพราะว่าเจ้าของครอบครัวจะมาเอาเงินที่ไหนในการดูแลสิ่งปลูกสร้างใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ง่าย ๆ นะฮะ
นี่คือเรากำลังจะเดินไปที่หาด
ครับ
ที่บอกว่ามีหินสวย
เราจริง ๆถ้าเจอน้ำพุร้อนด้วยก็จะดีไม่รู้จะเจอป่ะ
หาดหินใช่ไหม ก็จะไปตรงนั้นด้วย
พี่จะเปลี่ยนใจไหมพี่มีเสื้อผ้าไหม
มีอะไรจ๊ะ
ระหว่างทางเนี่ยเผื่อมีร้านพี่จะได้ซื้อเสื้อผ้าแล้วพี่เผื่อจะไปแช่กันอะไรเงี้ย
เฮ้ยถ้ามัน60 องศาเซลเซียสลงไปตายเลยนะนุ่น ตกลงมันร้อนไม่ร้อนนะ
นุ่นว่าร้อน
นุ่นลงไปแตะดูดินุ่น
นุ่นว่าร้อนเพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้คือมันแบบ
มันเป็นยังไง
รังสีของความร้อนมันแผ่ขึ้นมา
มันเป็นไอกรรมฐานอ่ะ
เฮ้ยร้อน
ร้อนเลย
ร้อนจริงๆพี่
โอ้ มาก
ร้อนเลยพี่
ไหวป่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้ไม่ไหวว่ะพี่ ไม่ไหวพี่
โอ้ เหมือนโดนน้ำร้อนลวกเลยอ่ะโค้งสุดท้ายแล้วเวียเวลาหมดแล้วเป็นไงบ้างทริปนี้พามาโอเคไหม
ขอบคุณมากครับ
โอเคไหมครับน้อง
คือได้อะไรเยอะการเดินทางมาต่างประเทศหรือว่าการมาพักผ่อนมันก็คือการเปิดหน้าต่างบานใหม่ของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในงาน
ใช่ใช่
World Expo
ครับ
ซึ่งไม่เคย
อืม
มาก่อนเลยเป็นครั้งแรกที่มาแล้วก็ได้เห็น ว่าโลกนี้เขามีอะไรกันบ้างแล้วก็ได้เห็นความแตกต่างของวัฒนธรรมของบ้านเราแล้วก็ของคนอิตาลี
ค่ะ อืม
นะครับว่ามีความแตกต่างกันแล้วก็ได้เรียนรู้
อาหารด้วย
อาหารอร่อยนะครับมันคือกำไรชีวิตของผมแล้ว
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เราสองคนต้องขอบคุณคุณเวียมากเพราะว่าทั้งหมดที่คุณมีความสุขเนี่ยเราก็พยายามถ่ายทอดไปให้ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ครับ
จบด้วยวิวทิวทัศน์สวยๆของทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีนะครับขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับ
คุณเวีย
น้องเวียคร
ค่
ครั
บ
ะขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับที่เชิญเรามาดูงาน
ค่ะ
World Expo แล้วก็มี
ครับ
ค่ะ
โอกาสได้เผยแพร่เรื่องราวของพาวิเลียนของไทยไปสู่พวกเราชาวไทยหลายเรื่องเป็นเรื่องที่ผมภูมิใจมากแล้วก็มีความสุขมาก
ค่ะ
หวังว่าท่านผู้ชมจะเป็นเช่นนั้นแล้วก็อาทิตย์หน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวไหนบอกว่าจะแช่กันไง
นี่ยังแสบอยู่เลยเนี่ย
จริงเหรอนี่พูดจริง
ยัง
จริงๆจริงๆไม่ได้มุกอะไรเลย
นี่พองมาแล้วเนี่ย
คือเมื่อกี้เต็มที่มาก
นี่ต้องอุ้ม
แสบอยู่
มาแล้วเนี่ย
อะ
เลยเนี่ย ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ